สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ รายชั่วโมงนี้เป็นรายชั่วโมง วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ โดยใช้เกมในการแก้ปัญหาค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ โดยเด็กๆอ่านคำชี้แจงก่อนว่า จากตัวต่อของบ้านต่อไปนี้ ให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่างเพื่อสร้างบ้านตามรูปแบบที่กำหนด โดยตัวต่อแต่ละชิ้นไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ โดยคุณครูจะกำหนดขนาดของตัวต่อมาให้เด็กๆทั้งหมดสามขนาดก็คือขนาดหนึ่งหน่วยก็คือสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ ขนาดที่สองก็คือสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ ขนาดที่สามก็คือสีส้มกับสีเขียวนะคะ โดยให้เด็กๆนำตัวต่อทั้งสามขนาดนี้มาสร้างเป็นบ้านด้านล่างนี้นะคะ โดยคุณครูจะกำหนดพื้นที่ว่างให้กับเด็กๆสร้างบ้านนะคะ โดยจะมีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ตารางหน่วยนะคะ แล้วให้เด็กๆนำขนาดหน่วยทั้งสามขนาดมาเติมลงในพื้นที่บ้านด้านล่างนี้นะคะ เด็กๆจะเติมขนาดเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆเติมสองขนาดได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กๆต้องนำทั้งสามขนาดมาเติมลงในพื้นที่ช่องว่างตารางของบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้กำหนดว่าเด็กๆจะนำขนาดที่หนึ่งมาสองภาพเลยไหม ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ ขนาดที่หนึ่งให้เด็กๆเลือกมาแค่รูปเดียวหรือสองรูปก็ได้ แล้วแต่ทักษะของแต่ละคนนะคะ แต่คุณครูกำหนดว่าเด็กๆต้องนำทั้งสามขนาดมาสร้างบ้านลงในพื้นที่ตารางว่างด้านล่างนี้นะคะ ให้ครบทั้งสามขนาดถึงจะถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆนำมาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆวาดภาพแล้วก็ระบายสีตามขนาดที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูจะทำใบงานของคุณครูได้ทุกคนนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ของตนเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจให้เด็กๆโทรมาถามคุณครูได้ที่เบอร์ที่คุณครูให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ